ป้าป้ารัตนา
จ๋า
ด่าไอ้ตีมทำไมอ่ะ
ไม่ได้ด่าใครเลย
เต๋เขาด่าอะไรอ่ะ
ตาแดงแดง
อ้าวด่าจริงๆอ่ะ
ปากมึงพูดอย่างนี้กูไม่เข้าใจเลย
หัวแดง ตาแดงแดง
เอ้ยแต่งเรื่องเดี๋ยวกันเดี๋ยวเถอะ
ป้าตีไปแต่งเรื่องทำไมป้าด่าเขาจริงๆอ่ะ
โอ้ยจะไปด่าอะไรเขาล่ะ
เขาด่าอะไรตีครับ
เออ เดี๋ยวพระก็มา
แดงม่วงหมดเลย
อ้าวเขาว่าด่าทั้งหมดเลย
อ้าว
เอ้ยแต่งเรื่อง
ป้าด่าก็ยอมรับว่าด่าเนี่ย
แม่งแต่งเรื่องเลย
ก็ไม่ด่าสิ คนที่ไม่ใช่ไงแหละพระก็จะสรรสร้าง
หัวแดงหมดเลย
อ่ะด่าเจอตีหัวซีดหมดเลยเนี่ยบอกอ่ะ
เออ พูดไปเถอะ
เนี่ยด่าเจอตีมันซีดหน้ากลางซีดหมดแล้วว่ะ
เออ พูดไปเถอะ
แล้วป้าด่าเขาทำไมล่ะ
เฮ้ยกูไม่ได้ด่านะ เดี๋ยวพระก็จะจัดสรรโดยอัตโนมัติ
เต๋เต๋เขาด่าตีกินข้าวได้ไหม
ตาแดงเล
อ่าด่าจะกินข้าวไม่ได้เลยวันเนี้ย
ย
เฮ้ยไอ้แต่งเรื่อง
ป้าอย่าพูดว่าแต่งเรื่องก็ป้าด่าจริงๆอ่ะ
ตาแดงหมดเลย
เออ คุณพูดด่าจริงๆ เดี๋ยวคนก็มายิงคุณหมด
ก็ด่าทำไมล่ะ
เฮ้ย
เนี่ยด่าอีกแล้วด่าอีกแล้วป้าทำไมต้องด่าเขา
ไม่ได้ด่าเลยนะ กูเฉยเมยอย่างนี้นะ กูนะพระรู้เรื่องกำลังเดินมากันแล้วเนี่ย
ผมนั่งตรงนี้ผมยังได้ยินเสียงป้าด่าเลยอ่ะ
โอ้ยด่าอะไร
ด่าเมื่อกี้
ด่าอะไรล่ะ
ด่าอีต้อยบ้าอีต้อยบ้า
โอ้ยเจ๊เจ๊ดูเขาพูดนั่น
เออพูดพูดว่าอะไรพูดอะไรพูดอะไร
ต้อยบ้าไอ้ต้อยบ้า
เอาทำไมทำไมด่าตัวเองล่ะ
เออ
เอ้าแล้วป้าด่าตัวเองเหรอ
เอา
เอ้ย แล้วมึงมึงพูดอย่างนี้ทำไมอ่ะ เดี๋ยวพระก็สรรเสริญแล้ว
ตาแดงแดง
เนี่ยตีหัวด่าจริงๆอ่ะ
อืมตีบอกด่าจริงเอาเอาไงแน่เนี่ย
เฮ้ย กู
หัวแดง
มึงเนี่ยดำเนินเรื่องไปเถอะเดี๋ยวมึงก็ตายโดยอัตโนมัติ
สาบาน
อ้าวเขาว่าเขาชวนสาบานนะ
สาบานเนี่ย
อาสาบานมาเลยมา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 
เออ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 
หัวแดง
ยอมึงสาบานเด้อเขาด่าไอ้ตีใจ
เออ สาบานดิ
มาเลย
ตี
เออด่าตี
เขาด่าไอ้ตีไอ้
มา
อ่า
กูเป็นพยาบาลที่สมบูรณ์แบบ
หัวแดง
พูดมึงดิ
ตาตานาตา
มึงไม่ใช่หรอก
เอา
อ้าว
แดง
อ้าวป้าเขาป้าด่าไอ้ตีจริงๆนะ
หัวด่าอะไรล่ะ
ตีด่าอะไรอีกครับ
ตา
ด่าอะไร
มันเลย
อ้าวด่าจนตีเดินไม่ได้เลยวันเนี้ย
เอา
เจ๊มันมันบรรยากาศ
เหรอ
ไอ้น้องนั่งเฉยเด้อ
พูดเองนะ
เหรอ
กูรัตนาหอเลที่เป็นจริงในชีวิตนะ เดี๋ยวพระสร้างสรรค์มากันเต็มที่
อ้าว
เอายังไงอ่ะ
ด่าไอ้ตีทำไมว่าไอ้ตีไปไปไป
ตามาแดง
โอ้ยเขาแต่งเรื่องพี่ไปเชื่อแล้วเหรอ
เชื่อดิป้า
โอ้ยเชื่อ เชื่ออย่างเงี้ยเหรอ
แล้วป้าด่าเขาทำไม
ด่าอะไรล่ะ
ก็ด่าไม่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 ไปเนี่ย
โอ้ยกูเป็นคนดีนะในชีวิตพระรู้เรื่องหมดเลย แต่ใครที่มาเส
ตาตองมาแดง
เสริมพลังอย่างนี้พระก็จะตัดสินใจคนมาแอบยิง
ด่าไหมด่าจริงเหรอ ด่าจริงเหรอ
ตามาแดงเลย
เออ
แม่งป้าที่ด่าเก่งจริงว่ะ ขนาดนั่งยังได้ยินน่ะ
เออ
ยิบ
ยังไงเนี่ย
เฮ้ยพูดอย่าง
ป้า ป้าหยุดด่าก่อนได้ไหมครับ
เฮ้ยเราไม่ได้ด่าเลยนะ
เต๋เขาด่ายังอ่ะ
ตาเต็งเลย
เนี่ยด่าตลอดเลยเนี่ย
เออแต่งเรื่องเต็มเลย
เอาเอาไง เออเอาไง
ตาเต็ง
โยเคลียร์ดิ
เออเดี๋ยวพระจัดสรร
เขายังลงตัวกันไม่ได้เนี่ยมันยังไงเนี่ย
ด่าไอ้เต๋อย่างเดียวเลยว่ะ
เคลียร์ดิ
เดี๋ยว
โอ้
เอาเตอะ
ย
เต็มที่
มาเถอะนิดนึงไหมเออเคลียร์ดิเคลียร์ดิ
กูเป็นหมาตาตายเว้ย
แล้วจะด่าทำไม
เออ เออ เออ
เสียงเฮี้ยๆยาบ
ไม่ได้มา
กูรัตนา
ด่าทำไมเมื่อกี้
เว้ย
ไปทำเดี๋ยวเออเหมือนเดิมเหมือน
ด่าทำไม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวมากันเต็มที่เลยพระสงฆ์บอก
เดิม เออ เออ
นั่งอยู่เฉยๆเนี่ย
เออ
มึงเป็นใครล่ะ
กูเป็นหมาตาตายจริง
กูรัตนาหอเลยเป็นน้องพี่โนดนะ
เออ เออ เอาเอา
เดี๋ยวมากันเต็มที่เลย
มาดินะ
เออเออ
ฮะ
ตำรวจหลายคน
เป็นทนายเรียกว่า
อ่ะ
นายก
เออ
ตอบทำไมเด้
กูไม่ตอบแล้วนะ
เอาไม่ตอบตอบเลย
ตี
เดี๋ยวก็เป็นจริงตลอดชีวิต
ตีว่าอะไรอ่ะ
ให้พูดมาก มันจะหมดแรงแล้ว
เฮ้ยอย่าทำให้
เออ เออ
เฮ้ยเฮ้ย
เต๋
ทำอย่างนี้นะเดี๋ยวคนแอบจริงตายหมด
เต๋ เต๋ เต๋ป้าเขาด่าอะไรตีมั่งอ่ะ
กูรู้ภาษามนุษย์ดี
เออ
ตามมาเลย
เออ ไป
อ่ะป้าด่าหมดเลยอ่ะ
อ๋อ
คุณสี่
ไม่ได้ด่าเลยนะ
เรียกอยู่เมื่อกี้ไปแบบ
ป้าด่าไอ้ตีหมดเลยอ่ะ
ด่าอะไรล่ะ
ตายในตายมาได
เออ
้
อ่ะ
เอออ่ะ
แล้วด้วย
โอ้ย
เออ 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 เออเข้าเลย
ป้าด่าทำไม
อ่ะ
โอ้ยกูจะด่าใครล่ะ
ตายในใจเต็ง
เนี่ย
โอ้ยมึงแต่งเรื่องด่าตัวเองเองเลย
เลย
เออ
เออ เอา
โอ้ยเต็งเลย
เออพูดจริง
เดี๋ยวไม่จริงเลย
เขาพูดจริงนะ
ตายในใจเต็งเลย
เฮ้ย
บอกมันบอกป้าตอแหลอีกแล้ว
คนไม่
เออ
นั่นแหละด่ากูอย่างนี้ เดี๋ยวก็จะตายโดยอัตโนมัติ
ก็ป้าด่าคนอื่นก็ได้อ่ะ
เออเออ
เฮ้ยกูเป็นคนดีพูด
เออเอา
โอ้ยเต็ง
ดีนะ
คนดีด่าคนได้เหรอ
เลย
เออเดี๋ยวพากันจัดสรรคนที่เฮีย
อ่ะ
เต๋เขาจะตอบเองเต๋เต๋เขาท้ามึงตัวตัวเอาไหมอ่ะ
เดี๋ยวเลยนะพี่โนดมาอีเดนไนสักนิน
ตีเอาเปล่าตีเอาเปล่า
เอาลุกเว้ยลุกเว้ย
อืม
เฮ้ยพี่เลี้ยวพี่เลี้ยวเข้าหน่อยเว้ย
ไม่เขาจะมาต่อยตีตายแล้วนะ
ลุกแล้ว
เฮ้ยลุกจริงนะพูดแล้วมันลุกจริงนะ
ฮะ
เมื่อวานเนี่ยโอ้โหว่าโกโกอืมโกตองห้ามอยู่เมื่อวานเนี่ย
ตีมเอา
แรงก็ไม่มี
โอ้ยสิ่งนี้พระจะ
ป้าเอาอะไรไปตบใครก็อีกแล้ว
จัดสรร นี่มีคนเอามือมา
อ่ะ
ป้านี่ระแวงหลอนว่ะ
กูไม่ได้ระแวงนะ คนเฮี้ยก็จะระแวงเนี่ย
ลาจากที่ไหนไงครับ
อัตโนมัติเลยนะ
อืม
เดี๋ยวเธอนะพระจัดสรร
อาสถานไม่มีใจครับ
จะไม่มีจริงมี
อ่าพระจัดสรรไม่มีจริง
ป้าจะสั่นไม่มีจริง
จริง
ครับ
ตีอย่าไป
เอาแล้ว เอาไง
มีจริงมึงจะไปรู้ตัวเหรอ
อืม
ไม่มีใจครับ
เฮ้ย
ก็รู้ดีไอ้สัส
เขาบอกว่าไอ้สาร
มึงด่ากูไอ้สัตว์มึงก็ไอ้เฮีย
กู
เอา
รู้เลยไอ้สัส
เออเออ
ไอ้เขาบอกไอ้สัตว์
อืมอืม เออ
นี่แหละ เดี๋ยวก็โดนโดนกันหมด
คน คน เออคน
ไอ้ควาย
ไอ้ควาย
มึงเนี่ย double ควาย
อ้าวมีแต่เป็นควายด้วย
เออเอา เอา
ไม่ได้ไอ้ควาย
ไอ้ควาย
เออ
มึงพูดไปเหอะพระก็จะจัดสรรให้คุณบริบูรณ์ผุดพอง
เจ็บคอ
ฟังแล้ว
เออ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 
เจ๊ถามวันนี้เจ็บคอเปล่า
ควายดู
เออ
ตักโย
กูไม่เชื่อมึงเลย กูเป็นพยาบาล
เจ๊ตอแหลบอก
ไปเลยไม่
เจ๊ตีควาย
เดินแบบนี้เลย
ให้สอนนะ
เออ
ก็เขาบอกมาเขาด่าไม่เห็นเลยเออด่าตอแหลอีกแล้ว
อืมเอาละเอาไง
มึงนั่นแหละ
เอาละ
ดำเนินเรื่องพารู้นะ
ไม่ใช่เลยพยาบาลไม่เคยดีแบบนี้เลย
อ่าอะบอกแล้ว
เดี๋ยวตัวมึงก็หายจากบ้านกูไป
ไอ้สัส
เดี๋ยวมึงจะหาจากบ้านกูไปได้ยินไหม
ตีเพื่อรัก
อืม
ตีเพื่อรัก
ดูดูดูได้ดูได้
ดูดู
ดู
ตีเพื่อรัก
ดูอาจารย์หมอดู
เขาไอ้ควายเจ๊ด้วย
ตีเพื่อรัก
เจ๊เจ๊เจ๊
ตีเพื่อรัก
เออ
เขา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 ด่าตีว่าไงบ้างอะ
เออ
ตีเพื่อรัก
ตามมาทุกอย่าง
เออ
ก็ไปด่าเขาทุกอย่างเลยเหรอ
โอ้ด่าทุกอย่างเลยเหรอป้า
โอ้มึงแต่งเรื่องเองนะ
เอาเขาว่าตีแต่งเรื่องอะ
ไม่แต่เรื่องพูดแต่หมดเลย
อ่า
แต่เมื่อไรเดี๋ยวเดี๋ยวก็สูญหายจากตัวกูออกไปหมด
เออเอา
เออ
เออเออเอา
กูไม่ถูกหาย
สูญวะ
แต่มาเลย
เขาบอกเจ๊ตอแหล
เออเอา
อย่ามาด่ากูนะ
เออ
โอ้แต่มาเลย
กูอะไรนะ
เออพูดจริงหมดเลย
ควายดองอีกแล้ว
ด่าไปเถอะเดี๋ยวมึงตัวมึงก็หายอัตโนมัติ
ควายดองอีกแล้ว
แต่มาเลยอาตาตอแหลแต่มาเลย
กูไม่ตอแหลนะกูเป็นคนดีนะแต่มึงเป็นคนเหี้ย
ไฟตอแหลตอเจน
บอกว่าเจ๊ตอแหล
ตีเอาเลยตีใส่เลยเพื่อนรัก
เออเออเออ
มึงด่าไปเถอะเดี๋ยวพากันดับ หน้าตามึงให้สูญสิ้น
ไฟลงเจน
ควายดอง
ด่าไปเถอะด่าไปเถอะไอ้ด่าหมา
ไฟลงเจน
เออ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 
อ่าบอกควายดอง
มึงเนี่ย ไอ้ไอ้ไอ้ควายดองหน้าหมาไอ้ตอแหลอะ
โอ้ตอแหลด้วย อ้าวผมด่าอยู่นู่น
เออกูรู้นะ มึงมาด่าใส่หน้ากูเนี่ยพระรู้
เอาผมไปเองฟัง
กูรู้ กูรู้นะมึงด่าใส่หน้ากูเนี่ย
นี่คำด่าไว้
พระจัดสรร
เขาว่าอะไรดูไหม
กูรัตนาหอเลเป็นคนจริง
เขาว่าอะไรฟังดิ
ลูกคุณพ่อสถานคุณแม่สะอิ่ง
อ๋อมันมันก็หอมันด่าเลย
เดี๋ยวมากันเต็มที่
หอมหมกไม่ใช่อำนาจไว้
อ่า
ตอแหลอีกแล้ว
เออ
ดูดิมันด่าเนี่ยดูดิมันด่ามันด่าป้าจ๋าดิเนี่ย
มึงพูดไปเหอะหน้าสักกระเบือยันเรือลบ
เออ
นี่
ตีก็ว่าตีหน้าตากระเบือเว้ยอ่ะตีโกรธแล้วตีโกรธไหม
เดี๋ยวเป็นจริงนะตำรวจมากันเต็ม
ตีเพื่อนตีเพื่อนตีเพื่อน
ตีตีเขาเรียก
มึงอย่า
ตี
หมดแรงหมดแรง
ตีเพื่อนรัก
เขาพูดมา
เป็นไงบ้างตีเพื่อนรัก
ตัวตัวไหม
อ่ะ อย่าด่าดิตัวตัวเปล่า
เอาไหม
ตี
อะไร
ตัวตัวไหม
ถามตี
ตัวตัว
ไม่เอา
ถามเปล่าตีถามตัวตัวเปล่า
เออเออเออ
มาตบอะไรกูอย่างนี้ล่ะ
เอาไหมเอาไหม
ก็สะกิดอย่าด่า
โอ้เกลียดอะไรอย่างนี้ล่ะ
ตัวจริงเลย
ตัวตัวเจ๊ต่อยเปล่า
เดี๋ยวพระก็จัดสรรนะ
ตัวตัวตีเปล่า เอาเปล่า
ตัวตัวจริง
เอาเปล่าต้อยเอาเปล่า
เออ
เออ กูไม่เอาหน้าอย่างมึงหรอก
เอาเขาไม่ได้เอาแบบนั้นป้า
เออ
เออเขาถามตัวต่อยกันตัวตัวเปล่า
แบบนั้นแบบเนี้ย
มาอย่ามาแต่งเรื่องในบ้านกูนะ
ตาเต้
ต้อยต่อยกับตีเปล่า
เออ
นี่ไอ้สัตว์
ต้อยต่อยกับตีไหมเดี๋ยวต๋องเป็นกรรมการให้
เฮ้ยมึงไม่ต้องเป็นกรรมการละคนจะมาฆ่ากูตายล่ะ
สัตว์ แบบเนี้ย ตาเต้
พระจัดสรรนะ
ป้าจ๋า เดี๋ยวไม่อยู่ไปสองวันจะไปเลือกตั้งจะฝากเลือกเบอร์อะไรไหม
เฮ้ย เฮ้ย กูไม่ฝากมึงหรอก
จะเลือกตั้งไหม
ไม่เลือก
ฟังไว้นะ เขาไม่เลือกทำไมถึงไม่เลือกอ่ะ
ก็ไม่น่ามึงก็กูไม่รู้จักเลย
อ้าวไม่คิดจะไปเลือกตั้งเขาเหรอ
ใช่เลย
เป็นสิทธิของตัวเองนะ
เอ้ยกูเป็นผู้ดีบริบูรณ์
มันมีประโยชน์กับตัวเองนะ ถ้าไปเลือกตั้งอ่ะ
บริสุทธิ์ใจศักนินรัตดาวัฒนาดานายมาโนรัตนาวัฒนาสายลุง
อันนี้เป็นทีมงานของพรรคเรานะที่เขาเอ่ยมาทั้งหมด
ตาเต็งเลย
เอ้ย มึงจะมาอยู่บ้านกูอย่างนี้ได้ยังไงล่ะ
เป็นรายชื่อของพรรคเขาพรรคทั้งปี
เอ้ย
อืม
หนี้เป็นล้านจำลูกหลานไม่ได้เดี๋ยวสิ
พระก็สับหน้ามึงอะ
ไม่มีความ
ไม่ต้องมาเดี๋ยวหลักได้อย่างมึงอะ
ซื่อดีจร
เออ
เป็นเป็นชื่อของพรรคเขาทีมงานเขาศักดิน
ิง
เอ๊ะ
รัตดาวัฒนาดานายมาโนรัตนาวัฒนาสายลุง
อ๋อทีมงานของเขา
ทีมงานพรรคเขาพรรคทั้ง
อ๋อ
เจ๊เป็นจริง
ปี
หัว
นะ
เหรอเหรอโอเคโอเคโอเค
นี่เป็นล้าน จำลูกหลานไม่ได้
อืม
ตัวมึงก็ไม่ใช่เลยอ่ะ
จะไปเลือกตั้งไหม
เอ้ย กูไม่ตอบมึงหรอก
จะไปเลือกตั้งไหม
กูไม่ตอบมึงหรอก
จะไปเลือกตั้งไหม
ไม่ตอบมึงนะ
จะไปเลือกตั้งไหม
ไม่ไป
แค่นั้นแหละ
อืม
เออ คนอย่างเงี้ยตอบไม่ได้หรอก
เสียไปแล้วหนึ่งสิทธินะไม่ไป
มึงตอบอย่างเงี้ยเดี๋ยวพระก็จัดสรรโดยอัตโนมัติ
เหมือนกันแหละ ตาที่สุดเลย
เดี๋ยวไม่อยู่นะ พ่อจ๋าเดี๋ยวตกไม่อยู่.